ดูเหมือนเราจะเจอถ้ำที่แบบน่าจะค่อนข้างโอเคนะทุกคน ดูดิ ดูจะดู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  โอ้น่าจะลึกนะถ้ำนี้ คิดถูกแล้วที่ผมมา โอเค สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็อยู่เกม Minecraft อี พี ที่หกนั่นเองนะครับผมนะ ก็ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลย แต่ก่อนไปเริ่มนะครับ แต่เรามาดูกันว่า ชีวิตของผมเนี่ยหลังจากที่หายไปหนึ่งเดือนนะครับ กับเซิร์ฟ Minecraft นี่เป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ทุกคนจะสามารถสังเกตได้นะครับ ว่าผมนั้นมีชุดเหล็กแบบเต็มตัวแล้วนะครับ อื้อหือ เฟี้ยวมาก แล้วก็ มีต้นไม้ใช้ด้วยนั่นเองเนาะ ก็คือผมปลูกไว้ข้างหลังนะครับ แล้วก็มีต้นอ้อย <laughs> ด้านนี้นะครับ แล้วก็ฟาร์มข้าวด้านซ้ายมือนั่นเอง ก็ เดี๋ยวขยับไปก่อน <laughs> ก็หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิป Minecraft มาหนึ่งเดือนนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่อยากจะต้องกลับมาทำแล้ว
Yes, sir.
คือผมหายเป็นค่อนข้างนานแล้วนะครับสำหรับ Minecraft เนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ เดี๋ยวเราไปหาเพชรกันดีกว่านะครับ ถ้าหาได้ก็จะดีนะ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปหานอกรอบเอาอีกเช่นเคย แต่ก่อนอื่นก็น่าจะของครบหมดแล้วแหละเนาะ มั้ง หรือเปล่า เออ มีเหล็กด้วย โอเค ก็ถ้ามีเสียงรบกวนเข้าก็ขออภัยนะครับผมนะ แล้วก็ถ้ามีกระตุกบางช่วงขออภัยเช่นกันเนาะ เดี๋ยว ผมมาพามาดู เหมืองที่เจอใน part ที่แล้วกันดีกว่านะครับ ก็คือตรงนี้ผมก็ทำเป็นทางเดินด้วยนะ แล้วก็ปักไฟมาให้เห็นนะครับ
Nice.
แล้วผมเองก็มีเอ่อทางลง แบบพิเศษด้วยนะ นี่ ซึ่งทำเองโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้แหละ อืม แล้วก็จะมีดินปิด แล้วก็ด้านข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้ หรือว่าฝั่งนี้นะครับ จะมีเป็นทางเดินขึ้นโดยเฉพาะเพื่อที่จะ ขึ้นน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็ลอยตัวขึ้นไปนั่นเองเนาะ ส่วนเหมือง ซึ่งตอนนี้ผมก็ไปสำรวจฝั่งนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นถ้ำแบบ ไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่เนาะ ก็คือเป็นถ้ำแบบ ที่ไม่ค่อยมีอะไรนะ
Really, nigga?
นี่ ซึ่งผมก็ได้สำรวจไปหมดแล้ว ทางลงมันก็จะ งงๆหน่อยนะครับ นี่ แล้วก็ทางลงผมมีบันไดขึ้นมาด้วยนะ เนี่ย โอ้ นั่นมันเพชรนี่หว่า ผมไม่ได้ขุดได้ไง สงสัยน่าจะ ลืมนะ แล้วก็รอมาขุดตอนเปิดคลิปนั่นเองเนาะ ผมนึกว่าในถ้ำนี้ไม่มีเพชรนะเนี่ย นึกว่าสำรวจหมดแล้ว อาจจะลืมก็ได้นะ โอเค นี่ครับ ซึ่งถ้ำภายในถ้ำนี้ก็มีแค่นี้เลยนะครับ จริงๆ แต่ว่าส่วนอื่นผมยังไม่ได้ไปสำรวจนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน แต่ก่อนไป ขออนุญาตขุดเพชรก่อนละกันเนาะ ที่ผมดองไว้
Okay.
น่าจะดองไว้แหละ รอเปิดคลิปนั่นเอง โอเค หนึ่งเม็ด โอ้โห เม็ดเดียว ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เราก็มีเพชรแล้วนะครับ
Oh yeah.
ซึ่งเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ในกระเป๋ากลางแล้วกันเนาะ เออ ผมเองก็มีกระเป๋ากลางแล้วนะครับ เผื่อทุกคนยังไม่รู้เนาะ ไป
Hey, it's pretty good.
แต่ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ เอ้ย ลาพิส ไหนๆก็เจอแล้ว เอาลาพิสไปด้วยแล้วกัน เผื่อได้ไป enchant นะ ในอนาคตนะ
Okay.
น่าจะต้องได้ enchant อยู่แล้วแหละมั้ง โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอา lapis ไว้ในนี้กัน แล้วก็แร่เหล็กด้วย รวมถึง redstone ที่หามาได้นะครับ
Roger that.
โอเค ป่ะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะไปสำรวจอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็คือฝั่งที่ผมยังไม่ได้ไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้ ก็ทุกคนอาจจะ <laughs> อาจจะรู้สึกว่าผมเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะ อืม คนอาจจะคิดว่าแบบ เออ ผมโกงหรือเปล่า ใช้คำสั่งหรือเปล่า อะไรอย่างงี้นะ แต่จริงๆก็ไม่นะ จริงๆ ผมเล่น
Really, nigga?
เอาชีวิตรอดเองนี่แหละ ก็คือเล่นด้วยมือเองนะครับ อืม แต่ว่าถ้าเล่นนอกรอบก็เล่นอมตะแหละ เพื่อความสนุกของตัวเองนั่นเองนะครับ
Oh yeah.
โอเค ข้างล่างที่ผมดูเหมือนผมจะยังไม่ได้ลงไปนะ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวลองไปฝั่งนี้ก่อนนะครับ มันจะเป็นฝั่งของ เอ่อ ที่เราเจอกับสเกลิตันยิงตายตอนนั้นนะ ตรงเนี้ย
Oh no.
ซึ่งผมก็น่าจะสำรวจไปแล้วแหละ ไม่น่าจะมีอะไรเนาะครับ แต่ก็มาอีกครั้งเพื่อความชัวร์นั่นเองเนาะ
Okay.
โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว น่าจะเป็นที่ข้างล่างมากกว่า เดี๋ยวเราเอาถังน้ำวางลงไปเลยนะครับ วางลงไปแบบ safe ๆเนาะ ก็มาตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ลงไปแบบ safe ๆ ก็หวังว่าข้างล่างนี้จะมีอีกนะ ซึ่ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไหลไปเนี่ย โอ้ ลึกนะ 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 หรือเปล่า อ่ะ ผมเก็บน้ำตรงนี้ไปด้วยแล้วกัน เผื่อแบบ อุ้ย ข้างล่างมี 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 เผื่อแบบยามฉุกเฉินอะไรอย่างงี้นะครับ ก็เลยขออนุญาตเก็บไว้แล้วกันอ๋อ
Oh yeah.
แต่ก่อน แล้วก่อนลงไปผมขออนุญาต เอ่อ ทำท็อต แล้วก็ craft stick craft อะไรให้เรียบร้อยนะ จะทำท็อตนั่นเอง อ๋อ กดสิ โอเค ได้มาแล้ว ยี่สิบแปด แท่งนะครับ แล้วก็ craft สำรองไว้ด้วย ก็ อุ๊ย ผมไปไม่ได้ เดี๋ยว นี่ วางไฟไว้ตรงนี้ แล้วก็ไหลลงไป โอเค ค่อยๆไปแบบ safe ๆนะครับ ข้างล่างอาจจะมี อ๋อ นี่ไง มีจริงด้วย มีเป็น เอ้า เดี๋ยว นี่มันทางเดียวกันเหรอเนี่ย ใช่ปะ ใช่ทางเดียวกันกับที่ผมเจอปะ เอ้ย เดี๋ยวขุดอันนี้ก่อน อาจจะเป็นทางเดียวกันนะครับ กับที่ผมเจอเมื่อกี้แหละ ใช่ไหม อ๋อ จริงด้วย มันเป็นทางเดียวกันนี่เอง ถ้ำนี้ก็น่าจะหมดแล้วไหม อุ๊ยอ่ะ ขออภัยครับผม ถ้ำนี้ก็น่าจะอุ๊ค้าง ถ้ำนี้ก็น่าจะหมดแล้วมั้งหรือเปล่า อาจจะใช่เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปทางนี้กันนะ ก็ถ้ามีกระตุกบางช่วงก็ขออภัยจริงๆนะครับผมนะคือเครื่องนี้ผมใช้มา สักระยะหนึ่งแหละผมใบ้ให้เกินครึ่งปีแล้วนะครับเครื่องนี้ แต่ก็ยังมีกระตุกมีอะไรอยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิม
A few minutes later.
อึชไว้ตาน้ำไป โอเคขึ้นมาหมดได้แล้ว
Nice.
ก็ มันมืดหรือยัง โอ้ไกลแล้วเดี๋ยวผมไปตัดขนแกะด้วยเลยแล้วกันเนาะจะได้เอ่อ จะได้เอามาทำเป็นเตียงนะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวไอ้ต้นไม้ตรงนี้ผมจะไม่ตัดในคลิปแล้วกันเนาะมันอาจจะดูน่าเบื่อ <laughs> แล้วทุกคนก็น่าจะเห็นแบบเออตัดไม้บ่อยแล้วพี่ไปทำอย่างอื่นบ้าง ตัดแต่ไม้นั่นแหละ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวผมเอาเหล็กจากกระเป๋ามา ทำเป็นที่ตัดขนแกะแล้วเราตัดขนแกะมาเลย แล้วกันเนาะ อยู่ไหนวะอันนี้ ซึ่งดูเหมือนว่ากระเป๋าอันใหญ่นี่เราต้องใช้เป็นเพชรนะ ใช้เพชรสี่เม็ดนะครับเอ้ยสองเม็ดนี่ไง เป็นกระเป๋าใหญ่แล้วก็กระเป๋าแบบใหญ่โคตรๆใช้เป็นกระเป๋าใหญ่หนึ่งใบแล้วก็ netherite สี่ก้อนนะครับ ซึ่งผมต้องไปนรกก่อนแต่ตอนนี้ยังไปไม่ได้นะครับเรามีเพชรแค่อันเดียวเอง อ่ะตัดขนแกะมาแล้วกัน อันนี้ก็ค่อยไปย้อมสีเอา ให้มันเป็นพวกกระตุกอีกละ ให้มันเป็นสีอื่นนะครับ ขออนุญาตลดเสียงนิดนึงเนาะเสียงเพลงมันดังเกิน <laughs> ผมอยู่ในหน้าล็อบบี้ไม่ค่อยได้ยินนะครับ
Okay.
โอเค อ่ะยังนอนไม่ได้ก็ ยังไม่นอนแล้วกัน เราจะ ทำ เกษตร ครับ อันนี้เป็นอ้อยที่ผมปลูกไว้นอกรอบ นี่ก็ปลูกยาวมาแบบถึงตรงนี้เลย ซอมบี้ปะเนาะ
We do not care.
แต่นอนอย่างนี้ก็คือมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคือจะไม่มีฐานป้องกันอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้อง รีบนอนเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะ
Oh yeah.
โอเคตอนนี้เช้าแล้ว แต่ผมเอาผลผลิตที่ได้เก็บไว้ในนี้แล้วกัน
Roger that.
ฟางข้าวได้มาเจ็ดเอง อันนี้มีสองก็วางไปแล้วกันเนาะ โอเคได้มาเจ็ดก็น่าจะได้ อยู่แล้วมั้งสองก้อน
You serious?
ใช่ไหมอ่าจริงด้วย ก็เดี๋ยวเก็บฟางข้าวไว้ข้างในเนาะแล้วก็เก็บ ของที่ไม่จำเป็นไว้ในนี้นะครับอย่างพวกเนี้ยพวก
Okay.
หินย้อยอะไรพวกนี้เนาะ เก็บไว้ มันไม่น่าจะจำเป็นอะไรหรอก มั้ง
Really, nigga?
เฮ้ยเรามีขนแกะสีเทากับขนแกะสีขาวด้วยแล้วเราเก็บ
Nice.
ไว้ในนี้ เอาทำเป็นเตียงสีขาวแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้กลับมาที่นี่สักพักหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกัน
Oh no.
ซึ่งน่าจะต้องห่างจากที่นี่ค่อนข้างไกลนะครับ เราก็เลยขอเตรียมตัวแป๊บหนึ่งเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
Yes, sir.
สำหรับ ที่ที่ใหม่ที่เราไม่คุ้นเคยนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราไปด้านหลังกันนะครับ เดี๋ยวไอ้ต้นน้อยต้นนี้ก็เดี๋ยวผมไปตัดเอาแล้วกัน
Okay.
แล้วก็ไปรีโนเวท ที่หลังนะ อืม เดี๋ยวเราลองไปฝั่งนี้ดูนะครับ เผื่อแบบเจอถ้ำเจออะไรพวกนี้เนาะ ที่แบบ มีเพชรอะไรอย่างเงี้ย
Let's do this.
ว่า ผมต้องการเพชรนะครับ อีกสองเม็ดเท่านั้น แล้วก็เดี๋ยวเราไป Nether กันเลยนะครับ
Wow.
ผมไม่สนหรอก ไม่ ผมอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เกราะเพชรก็ได้นะ
Are you sure about that?
เฮ้ย ว้าว เดินมาไม่ไกลก็เจอถ้ำเลย เดี๋ยวเตรียม ทอดไว้ตรงนี้แล้วก็เตรียมถังน้ำไว้นะครับ โอเค ก็หวังว่าถ้ำตรงนี้มันจะลึกให้ผมนะ เพื่อความปลอดภัยของตัวผมเองว้า
What the dog doing?
โอเค เฮ้ย ถ้ำนี้มืดนะเนี่ย อุ้ย มาละ มันมาเล่นผมแล้ว มาเลยเจ้าซอมบี้ นี่แน่ ติดขี้ไปดึงดอก เป็นไงล่ะ อุ้ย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  ลุมหมอ อุ้ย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  โอเค อันนี้เป็นผลของเกาะเหล็กนะครับ <laughs> ก็เลยทำให้ผมอึดขึ้น อันนี้อะไรอะ โอเค อย่างน้อยไม่ใช่ creeper ก็ดี มาสับ โอเค ตาย ไหนดูซิว่าถ้ำแห่งนี้มีอะไรให้เราหรือเปล่า เหมือนจะเจอแมงมุม แมงมุมขยุ่มหลังคา โอเค
Boom.
ตาย สวย นี่ ขอแย่งแมงมุมหน่อยละกัน ขอบคุณครับ โอเค โอ้ นี่ไง พูดถึงฐานเราก็เจอเลย แต่ผมปักไฟไว้นะครับ กัน monster เกิดเนาะ
Nice.
ปักดับเบิลเนียนหนึ่งแล้วกัน นี่ สว่างแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจด้านล่าง ดูเหมือนว่าข้างล่างนี่จะเยอะนะ ข้างล่างนี่น่าจะเยอะนะ เหมือนเจอ เอ้ย อะไรอะ ตัวอะไรใส่เกราะ skeleton เหรอ เฮ้ยจริงด้วย skeleton ใส่เกราะทอง
Oh no.
เดี๋ยวผมจะลองล่อให้มันยิงกันเองดูนะครับ อ่าเนี่ยยิงกันเองแล้ว แล้วเราก็ปล่อยเลย ก็ขุดถ่านชิวๆไปแล้วกันเนาะ เอาไว้สำรองนั่นเอง อันนี้ก็ปล่อยให้มันตีกันไปนะครับ เราไม่เกี่ยว โอเค แต่ขุดถ่านไปสำรองไว้นะ ดูเหมือนเราจะได้มาแปดก้อนก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีจนเกินไปนะ อ๋อแต่เหมือนจะเป็นเกาะทองที่ชนะนะ อ่ะเดี๋ยวก่อนลงไปผมไปฝั่งนี้แล้วกัน ฝั่งที่เรามาทางนี้นะครับเผื่อแบบ อีกฝั่งหนึ่งมันมี อะไรที่เราพลาดไปเนาะ
Okay.
ไป ซึ่งตรงนี้เป็นทางลงเดี๋ยวเราจะจำไว้นะ ซึ่งเราลงมาจากทางนี้เดี๋ยวผมปักไฟไว้เยอะๆแล้วกันเผื่อมันตอนกลางคืนไม่เห็นอะไรอย่างงี้เนาะ
Really, nigga?
นี่แค่นี้ก็น่าจะเด่นพอแล้วมั้ง กันลืมนะครับ อ๋อตรงนี้มันก็ทางตันอยู่แล้วนี่ โอเคงั้นก็ขุดไว้แล้วกัน ไม่จำเป็นละก็วางแค่เฉพาะด้านบนพอ
Are you sure about that?
ไป เดี๋ยวเราไปสำรวจถ้ำตรงนี้กันนะครับหวังว่าจะมีเพชรให้เราอีกสองก้อนนะแล้วเราก็จะ ไปเนเธอร์กัน ถ้าในคลิปนี้ไม่มียังไม่เจอเพชรนะครับแต่ผมไปหามานอกรอบแล้วก็แต่เราไปเนเธอร์กันใน part นั้นเลยนะ อาจจะเป็น part ที่เจ็ดนะ แล้วผมจะไปหานอกรอบมาเนาะ ก่อนอื่นก็สำรวจให้ครบ
Let's do this.
เฮ้ยซ้ายกับขวามี ซ้ายกับขวามีซ้ายมีทางลงขวาก็มีทางลงเหมือนกันนะเมื่อกี้ถ้าทุกคนสังเกตกันเนาะ โอเคเฮ้ยอะไรอะอ๋อตกใจหมดนึกว่าเพชรอื้อหือ ตาดีซะด้วยสิผมเนี่ย เฮ้ย โอ้โหห้องกว้างเลย แต่ต้องระวังพวก monster เกิดด้วยนะ
Oh yeah.
ก็เนี่ยก็ปักไฟเพื่อความปลอดภัยของเราก่อนเอ้ยไฟหมดชิบหายละ เดี๋ยวครับก่อนแป๊บนึง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แท่ง อ่าแต่ดูเหมือนว่าทางนี้น่าจะเป็นทางตันนะครับ ไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแต่ก้อนหิน แล้วก็ หินย้อยต่างๆนานา ไปงั้นเดี๋ยวเรากลับขึ้นไปกันดีกว่า
A few moments later.
มาก็ เราก็ขึ้นมาแล้วแล้วเราจะลงไปฝั่งนี้กันนะ ซึ่งฝั่งนี้ก็อาจจะมีอันตรายที่เยอะกว่า
Oh no!
แต่ถือว่า สำรวจฝั่งนู้นก็สบายใจแล้ว ไม่มีอะไรติดค้างกัน โอเค โอ้ เหมือนเป็นทางลงมาเรื่อยๆเลยนะ
Nice.
อุ้ยซอมบี้ ว่าไงล่ะซอมบี้ซอมบี้สองตัว เจอเหล็กด้วยเดี๋ยวค่อยเอาละกัน ฆ่าซอมบี้ก่อน โอเคอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแต่จริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้เหล็กก็ได้นะ ว่าเราเองก็มี full full armor แล้วที่เป็นเกราะเหล็กนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยมาขุดนอกรอบเอาแล้วกันอันไหนที่ตกไป
Okay.
โอ้มีด้านบนด้วยฮะ ด้านบนนี่มันจะไปเชื่อมกับตรงไหนอะ อ๋อทางตันโอเคเดี๋ยวค่อยขึ้นมาเอาเหล็กแล้วกัน สำหรับตอนนี้เราก็ หาเพชรไปยาวๆนะครับแต่ก่อนไปก็ เติมเสบียงหน่อยแล้วกันจะหมดแล้ว
Roger that.
ทางลงมีทางลงอีกไหม โอ้ค้าง อย่าบอกถ้ำมีแค่เนี้ย
Oh no!
จริงอะ โหจริงดิ แหม่ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าไม่ได้มาเสียเที่ยวนะ ครับ
Really, nigga?
ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเนาะ
A few minutes later.
ฝั่งนี้น่าจะหมดแล้วไหม
Oh yeah.
โอ้ยติด หัวติด ไป งั้นเดี๋ยวเรากลับไปกันเลยดีกว่าเนาะ ว่าแต่ทางกลับมันอยู่ไหนวะเนี่ย
Oh my god, bro. Oh, hell no, man.
อ้าว
Fuck, man.
สวยแล้วไงเรา ผมเป็นคนที่ทำจำไอ้ไม่ใช่ทำจำทางเก่งไม่ค่อยเก่งด้วยสิ อ้าว ยังไงเนี่ย ด้านบนนี้ปะอาจจะใช่นะ แต่เราต่อตัวขึ้นไปแล้วกัน โอเค อ๋อ เออ ใช่จริงด้วย
<laughs> Yeah, boy.
เรามาจากด้านบนตรงนี้ แล้วก็เดินไปสุดนี้นะ จะมีทางขึ้นของเราอยู่
Roger that.
นี่ โอเค อย่างนั้นก็โอเคอะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรากลับขึ้นไปกัน ก็เดี๋ยววางน้ำไว้ตรงนี้ แล้วก็รอ แล้วเราก็ไหลขึ้นไป
Nice.
โอเค ก็ดูเหมือนว่าจะมืดแล้วงั้นผมวางเตียงแล้วก็นอนตรงนี้เลยแล้วกัน
Oh no. You serious?
ปักท็อตด้วยอันหนึ่ง ไปนอน เฮ้ย สำหรับถ้ำนี้ก็ถือว่า ไม่ได้อะไรเลยนะ อุ้ยหมามีหมาป่าด้วยแฮะ ว่าแต่เรามาจากทางไหนวะเนี่ย <laughs> ผมเริ่มหลงทางละ ผมเป็นคนที่จำทางไม่เก่งจริงๆนะ ทุกคนสามารถเชื่อได้เลย ว่าผมจำทางไม่เก่ง โอเค เดี๋ยวจะเจอรังผึ้งด้วย แต่ไม่เป็นไร เราก็สามารถตายได้นะครับ เพราะว่าผมปรับตายของไม่ตกนั่นเองเนาะ
Another one.
ก็ช่วยในการประหยัดเวลานิดนึง อันนี้แกะก็ปล่อยไปแล้วกัน โอ้เจอแต่ถ้ำแฮะ อันนี้มี อ๋อ มันเป็นน้ำ ช่างมัน เฮ้ย ว่าแต่ เอาแล้วทำไม อ้าว เมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหม เฮ้ย มีถ้ำตรงนี้อีกแล้ว เราจะลงไปดีไหม โอ้ แต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างลึกอยู่นะ
Really, nigga?
หวังว่าผมจะไม่คิดไปเอง โอเค เออ มันเป็นน้ำอ่ะ ผมไม่อยากลงน้ำเลย แล้วทางนี้ล่ะ อืม ทางนี้มี creeper อยู่หนึ่ง โอเค เรามีโล่ โอเค เอาบล็อกมาด้วย เผื่อแบบเราต้องใช้อะไรอย่างงี้เนาะ
Okay.
เฮ้ย เฮ้ย ดูเหมือนเราจะเจอถ้ำที่แบบน่าจะค่อนข้างโอเคนะทุกคน ดูดิ ดูเจอ ดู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  โอ้ น่าจะลึกนะถ้ำนี้ คิดถูกแล้วที่ผมมา แต่ว่าเราจะอุปกรณ์พอไหม อันนี้ก็อีกเรื่อง แต่ก็ระวัง skeleton ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเราแล่ไปขุดไปแล้วกันเนาะ โอเค โอ้ย เจ็บเล็กน้อย แต่สะ แต่ แต่แทบจะไม่สะกิดอะ ไม่สะกิดคนขา ลดไปแค่ครึ่งหัวใจเองนะ นายตีเบามากเลยนะ อุ้ย เจ็บ นี่ อุ้ย ตีไม่โดน มา โอเค โดนสวน โอ้ ผมคิดถูกแล้วทุกคน แล้วไอ้นั่นตัวอะไรอีกวะน่ะ เอ๊ะ skeleton ผมไม่อยากวิ่งชาร์จแล้วอะ เดี๋ยวรอให้มันจนมุมดีกว่า แล้วเราก็วิ่งไปใส่มัน นี่ โดนจามหน้าไปดิ มา โอ้ เจ็บนิดนึง ปักทอดก้อน เอ้ย เราให้มันเด้งตกลงไปข้างล่างน่าจะดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องเปลืองแรงแล้วด้วย
I like cut, G.
ตายสิ โอเค อ่า งั้น อุ้ย ตัวนี้มีเหล็กด้วย งั้นเดี๋ยวผมแบบตั้งหลักปักฐานตรงนี้ก่อน แถวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ งั้นเอาเป็นตรงนี้แหละ เอาเป็นแบบฐานของผมนะครับ
Let's do this.
ฐานแบบชั่วคราว นั่นเอง ก็ก่อนอื่น ไม้หมด
Oh no!
ไม่เป็นไร มีในสม มี มีในกระเป๋าเล็ก
Nice.
ผมขุดมาด้วยอยู่ จำได้ แล้วก็เอาไม้ไปแตกเป็นสติ๊ก แล้วเอาสติ๊กมาทำเป็นทอร์ชอีกทีหนึ่ง โอเค โอเค ผมจะเอาตรงนี้แหละ เป็นถ้ำ เอ้ย ไม่ใช่เป็นถ้ำ เป็นฐาน ส่วนตัวของผมนะ ก็คือแบบคงจะอยู่ในนี้ยาวๆเลยนะครับ จนกว่าแบบจะเจอเพชรเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมอัด footage ตอนเจอเพชรมาให้ด้วยนะ
Oh yeah.
ตอนนี้ก็เจอแมงมุมนะครับ แมงมุมเขายุ่งหลังคา อ่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเค ได้ยังแมงมุมมาด้วย แล้วก็เนี่ยผมขออนุญาตปักแบบไฟรอบๆก่อนเนาะ กัน monster เกิดนะ แต่ผมคิดถูกจริงๆอ่ะ เอ้า แล้วไก่มันลงมาข้างล่างได้ยังไง ผมคิดถูกจริงๆที่ลงมาตรงนี้นะ คิดถูกแบบมากๆเลย แต่ก็หวังว่าเราจะจำทางกลับของเราได้นั่นเอง ก็กลับไม่ไกลหรอกมั้ง กลับจากทางนี้แหละ เนี่ย แล้วเราก็วิ่งกลับไป โอเค
Okay.
แล้วก็วิ่งมานี่ แล้วก็จะเจอฐานของเราตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมวางที่หลักปักฐานก่อนเลย
Nice.
ก็จะเป็นเตียง อ่ะ วางเตียง ให้รู้ว่าตรงเนี้ยผมจอง โอเค เราวางเตียงแล้วก็เดี๋ยวผมไปขุดหินแป๊บหนึ่งนะ
Uh.
ขอฟิตหน่อย โอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเก็บมาแล้วกัน
Oh yeah.
ตอนนี้ก็ใช้ไป สำหรับเตาเผา โอ๊ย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 กดผิด นี่ อ้าว ไม่ติด โอเค ก็ part นี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถือว่าเรามาสำรวจถ้ำข้างล่างกันเนาะ โอเค
Okay.
เดี๋ยว จบคลิปก่อน <laughs> หาที่จบคลิปก่อน เอาเป็นว่าตรงนี้แล้วกัน ไป มาก็ สำหรับ part นี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะมีบ้านอยู่หรือเปล่า แล้วผมจะได้ไป Nether ไหม จะได้มีเพชรอีกสองก้อนสมใจหรือเปล่า เดี๋ยวเรารอดูกันใน part หน้านะครับ ถ้าผมเจอเพชร เดี๋ยวผมจะอัด footage ตอนเจอเพชรมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยเนาะอืม
Nice.
โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากอยากให้ผม cast เกมอะไร หรือว่ามีเกมดีๆที่แนะนำก็สามารถเมนมาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเค คลิป นี้มีประมาณนี้แบบจริงๆแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย